เรียกว่าเป็นเดือนเมษายนที่อุณหภูมิทางการเมืองร้อนแรงไม่แพ้สภาพอากาศ โดยเฉพาะคดียุบพรรคก้าวไกล ภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กรณีกล่าวหาพรรคก้าวไกลว่ามีพฤติการล้มล้างการปกครอง จากการเคยยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และผลสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่สั่งยุติการกระทำดังกล่าวก่อนหน้านี้ นับเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 5 ปีที่องคาพยพสีส้มต้องเผชิญเหตุยุบพรรค ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกยุบพรรคกรณีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ ปล่อยกู้เงินให้พรรคมิชอบด้วยกฎหมาย ทำให้กรรมการบริหารพรรคโดนตัดสิทธิ์ทางการเมือง 10 ปี ก่อนจะส่งไม้ต่อให้พรรคก้าวไกล กระทั่งต้องเผชิญข้อกล่าวหายุบพรรคเช่นกันสำหรับข้อกล่าวหายุบพรรคล่าสุดเป็นผลพวงจากกรณีก้าวไกลที่จัดเวทีปราศัยหาเสียงที่สวนสาธารณะเทศบาลนครแหลมฉบัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก่อนการเลือกตั้ง 2566 โดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์เมื่อครั้งเป็นหัวหน้าพรรคขณะนั้นได้แสดงท่าทีเห็นด้วยกับการยกเลิกมาตรา 112 รวมถึงเมื่อปี 2564 ที่พิธาและสสพรรคก้าวไกลรวม 44 คน เสนอร่างแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา แก้ไขเกี่ยวกับความผิดหมิ่นประมาท โดยรวมถึงการแก้ไขมาตรา 112 ด้วย ประเด็นนี้เองที่นำไปสู่การยื่นเรื่องร้องเรียนกับกกต.จากบรรดานักร้องหลายคน ให้ยุบพรรคในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาเดียวกัน ธีรยุทธสุวรรณเกษร ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระได้นำคำร้องยื่นยังศาลรัฐธรรมนูญ กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ให้ก้าวไกลยุติการกระทำดังกล่าว หลังจากนั้นธีรยุทธได้นำคำวินิจฉัยกลางดังกล่าวของศาลไปยื่นเป็นเอกสารเพิ่มเติมแก่กกต.ให้พิจารณายุบพรรค และกกต.ก็มีมติส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญในเวลาต่อมา ส่วนปัจจุบันศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องกล่าวหาดังกล่าวไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้ว และสั่งให้พรรคก้าวไกลมาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน 15 วัน นั่นคือหากตัดวันหยุดยาวช่วงเทศกาล พรรคก้าวไกลต้องชี้แจงและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแก่ศาลภายในเดือนเมษายนนี้ หลังจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคำร้องและคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่างๆ แต่หากยังมีข้อสงสัยอาจให้พยานที่แต่ละฝ่ายยื่นมาเบิกความแก่ศาลรัฐธรรมนูญได้ เช่นเดียวกับกรณียุบพรรคอนาคตใหม่ โดยหลังจากการพิจารณาคำเบิกความพยานเอกสารพยานบุคคลเสร็จสิ้นแล้ว จึงกำหนดนัดวันฟังคำวินิจฉัยออกมา ขณะที่ชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคยืนยันว่าได้เตรียมการเรื่องนี้มาพอสมควรแล้ว โดยหากได้รับเอกสารอย่างเป็นทางการจากศาลจะส่งให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการ โดยแกนนำพรรคที่เกี่ยวข้องจะต้องทำเอกสารให้ดีที่สุด นอกจากนี้วันที่ 6 เมษายน ในการประชุมสมัยสามัญประจำปีพรรคก้าวไกล จะมีการหารือถึงประเด็นนี้ และหลังสงกรานต์จะยื่นเอกสารชี้แจงแก้ข้อกล่าวหากับศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงแถลงต่อสู้คดีกับสาธารณะด้วย อย่างไรก็ตามท่ามกลางกระแสข่าวที่สะพัดว่าศึกอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ที่ผ่านมา อาจเป็นการซักฟอกครั้งสุดท้ายในชื่อพรรคก้าวไกล ส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นครั้งหน้า อาจไม่ได้ใช้ชื่อก้าวไกลในสภาแล้ว ส่วนความเป็นไปได้ในผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมี 2 กรณี ประกอบด้วย 1. ไม่ยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากพยานหลักฐานไม่เพียงพอ หรือไม่สามารถบ่งชี้ได้ว่ามีพฤติการตามที่กล่าวหาจริง 2. ยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากปรากฏพยานหลักฐานบ่งชี้ หรือเชื่อได้ว่ามีพฤติการตามที่ถูกกล่าวหา พร้อมกับตัดสิทธิทางการเมืองกรรมการบริหารพรรค 10 ปี อย่างไรก็ดีพรรคก้าวไกลได้เตรียมแผนการหากถูกยุบพรรคไว้แล้วเช่นกัน โดยจะโอนถ่ายสสและสมาชิกที่เหลือ ไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ที่เตรียมพร้อมไว้แล้ว โดยคาดว่าจะเป็นพรรคขนาดเล็กที่อยู่ในขั้วฝ่ายค้านเช่นกัน นอกจากนี้ยังเตรียมตำแหน่งหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เพื่อขับเคลื่อนงานการเมืองต่อไป โดยเฉพาะการเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นต้นปี 2568 ดังนั้นบทสรุปสุดท้ายพรรคก้าวไกลจะออกมาอย่างไร ท่ามกลางอนาคตทางการเมืองของพรรคได้สสมากที่สุดในสภาหลังการเลือกตั้งปี 2566 ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่าจะมีบทสรุปไม่เกิน 3 เดือนนี้อย่างแน่นอน